ศิพชวนจะปรากฏเป็นร่างที่คุ้นตา อาจเป็นคนรัก เพื่อนเก่า หรือญาติที่ล่วงลับ แล้วเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า ตำนานศิพชวน ในหมู่บ้านเก่าที่ลืมเลือนไปจากแผนที่ มีเรื่องเล่าขานกันว่า เมื่อใดที่ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากในป่า อย่าขานรับ เพราะนั่นอาจเป็นศิพชวน วิญญาณเร่ร่อนที่สูญเสียร่าง แต่ยังโหยหาความเป็นคน ศิพชวนจะปรากฏเป็นร่างที่คุ้นตา อาจเป็นคนรัก เพื่อนเก่า หรือญาติที่ล่วงลับ แล้วเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า มากับข้าเถิด หากเจ้าก้าวตาม เส้นทางนั้นจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นหมอกขาว และเมื่อมองกลับมา ทางกลับบ้านจะหายไป ว่ากันว่า ใครได้ยินเสียงศิพชวนแต่ไม่หันตาม ต้องรีบสวดชื่อของตนสามครั้ง เพราะมันคือการย้ำว่า ข้ายังอยู่ในโลกคน แต่หากเอ่ยช้าเกินไป เจ้าก็อาจกลายเป็นเสียงถัดไป ที่คอยชวนคนอื่น
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.